มองอะไรลูกมองอะไร มองอะไรไหนอ๋อมองเจ้าแช่ แช่เอ้ยเนาะ โอ้ไปไวมาก หมูเป็นรูเพราะเองนะลูกแช่ เพียง ข้าวโพดกับข้าวเหนียวมองอะไรลูก มองอะไร มองอะไรลูกมองอะไรไหนละเอียงอ่ะเอียงอยู่นี่ลูกแช่หนูมานี่เร็ว แช่
ข้าวโอ๊ต
แช่เอ้ย ข้าวโอ๊ตไปนอนเขาไปลูกไป
นมเกลี้ยงเลย หมดแล้ว นมหมดแล้ว
โอ้โหหนูกินนมหมดเลยโอ้โห กินเก่งมากแล้วเราลูกข้าวโอ๊ต แม่นงถ่ายกลางคืนภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไหนแล้วเจ้าแช่เดี๋ยวแม่นงพาดูเจ้าแช่แป๊บนึง แช่ครับ แช่หนู โอ้โห ดู แช่ครับ มันมาไหมนี่ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ยล่วงแล้วลูกล่วงแล้วลูก โอ้โหเอาเยอะเอาเยอะกัดโทรศัพท์อีกแล้วชอบจริงๆยังครับหนูจะนอนยัง นอนยังลูก หลับแล้วข้าวโอ๊ตหลับแล้วนะ <laughs> เจ้าเอี้ยงวิ่งมาหาเจ้าแช่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอี้ยงหนูจะนอนยังลูก นอนยังครับ นอนยัง
ว้า ตกใจ
หลับปุ๋ยแล้วหลับปุ๋ยแล้วไอ้ข้าวโอ๊ตกับข้าวโพดนู่นข้าวเหนียว
ไม่เห็นไอ้คารามายแม่ข้างในวะ
อันนี้ข้าวแช่
คารามายอ่ะ
ไงลูกไง
กัดดิ
ดีๆลูก เล่นดีๆลูก <laughs> นู่นไอ้สามข้าวหลับแล้วลูกจะหลับแล้วสามข้าวจะหลับแล้ว อันนี้คือใครนี่คือข้าวเอี้ยง เอียงครับ เอียงครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ดูดิดูดิ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเถอะ เจ๊ทำไมลูก <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า